สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ เข้ามาสดๆร้อนๆนะครับกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L5018 นะครับผม นะฮะสภาพโดยรวมนะครับ สวยๆนะฮะคันนี้ ยางใหม่4เส้นเลยนะครับเก็บงานบ้างเล็กน้อยนะฮะ เป็นรถกึ่งไร่กึ่งนานะครับลูกค้ามีรอยถลอกนะครับอันนี้เดิมสีเดิมๆนะครับแล้วก็ด้านพนักพิงหลังก็เก็บงานให้เล็กน้อยนะครับมีรอยถลอกวางของเนาะ เก็บงานให้นะครับชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่653ชั่วโมงนะครับ คันนี้ยางใหม่4เส้นเลยนะฮะ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับด้านหลังเป็นผานพวนนะครับ ทะเบียนตข2252บึงกาฬนะครับ ด้านท้ายเก็บงานให้เล็กน้อยนะฮะ เก็บสีนะครับด้านท้ายเล็กน้อยนะครับเป็นรถกึ่งไร่กึ่งนานะครับลูกค้า ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับ 549,000 บาท กับแทรกเตอร์คูโบต้า L5018 นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 60 นะครับลูกค้า จดทะเบียนปี 60 เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆไม่มีรอยแกะถอดนะครับ สวยๆเลยนะครับ 549,000 นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะราคาต่อรองได้นะครับส่งฟรี300กิโลเมตรนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ไลน์ ID นะครับเป็นเบอร์กับเบอร์โทรนะครับ0875223883นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ใช้งานน้อยนะครับคันนี้ เครื่องยนต์นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ใบมีดด้านหน้านะครับทำงานได้ปกตินะครับ ระบบเกียร์ระบบไฮดรอลิกทำงานได้ปกตินะครับโฟวินนะครับทำงานได้ปกติทุกอย่าง โอเคเราจอดบนเนินกันเลยทีเดียว สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่มนะครับก็มาคุยกันนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ